ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ สสนอกจากจะเป็นคนดีและมีคุณธรรมแล้ว จะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามที่ประชาชนอย่างเราต้องรู้ เช่น มีสัญชาติไทยโดยการเกิด มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้ง เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน นับถึงวันเลือกตั้ง เกิดในจังหวัดนั้น หรือศึกษาในจังหวัดนั้นๆไม่ต่ำกว่า ห้า ปี ซึ่งนอกจากคุณสมบัติที่ครบครันแล้ว ลักษณะต้องห้ามสำคัญของสสคือต้องไม่ติดยาเสพติด ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย หรือล้มละลายทุจริต ไม่เป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในสื่อทุกประเภท หรือเป็นบุคคลที่ไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย